นิ่มไหมลองจับดูสิ
ไม่มี baby shark อยู่ข้างใน
นิ่มไหม
คะ
นิ่มไหมคะ
คะ
นิ่มเนาะใช
อืม่
แต่ว่า
ในนี้มันแต่ก่อนมันจะมี
เห็นนิ่มๆแบบนี้แต่ว่าช่วยปกป้อง baby จนกว่าจะคลอดได้
baby shark อยู่ค่ะจะมีลูกฉลามอยู่นะคะ
ดีมากๆ
อืม
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าพี่เขาได้ทำการฟักออกไปแล้วนั่นเอง
เลยนะคะ เพราะว่าฉลามเขาเนี่ยเขาจะไข่ทิ้งไว้ใช่ไหม แล้วเขา
ค่ะ
นะคะ
ก็จะปล่อยไปเลย
จะเป็นแค่เปลือกไข่เปล่าๆเลย
นี่เปลือกแบบนี้จะช่วยดูแล baby จนกว่า baby จะโตเต็มที่ค่ะ แล้วก็ออกมาสู่โลกภายนอกนะ
อืมโอเค
อันนี้จะเป็นหนามของด้วงแมลงดินสอค่ะ
ค่ะให้น้องๆดูค่ะไปเดี๋ยวเราไปในอุโมงค์ต่อนะคะ
ครับผมอย่าลืมล้างมือด้วยนะ
ค่ะค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็น
น้องไบร์ทเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว น้องไบร์ท น้องไบร์ทเข้าไปแล้ว น้องไบร์ทออกมาค่ะ น้องไบร์ทเข้าไปได้ยังไงคะ โอ้ย จะช่วยน้องไบร์ทยังไงดี น้องไบร์ทค่ะ น้องไบร์ท แทนแทนแทนออกมาแล้วค่ะ น้องไบร์ทออกมาแล้วไปต่อ ทางนั้นเราไปยังอ่ะ
ไปมาแล้ว
อ่ะค่ะไปต่อทางนี้ลูก สัตว์โลกใต้ทะเลนะคะ วันนี้น้องไบร์ทมาเที่ยวที่ Sea Life Bangkok ค่ะ สยามพารากอนนะคะ ลูก นึกว่าน้องไบร์ทหายไปไหน อืม เอ๊ะกระพุนเหรอ น้องไบร์ทเห็นแมงกะพรุนไหมลูกเมื่อกี้ เห็นแมงกะพรุนไหมคะ อืม อืม แมงกะพรุนเหรอคะ ใช่ไหมน้องไบร์ท ดูดิดูใกล้ๆสิลูกโอ้ โห ไปเลี้ยวเข้าไปดูก่อนลูก เลี้ยวเข้าไปดูก่อนนะคะ
นิ่ม
อู้ อืม ไปค่ะ <laughs> มันกิ้งได้ด้วยค่ะลูกไปต่อเราไปต่อดีกว่าค่ะ หนูจะลองเข้าดูเหรอคะ <laughs> มันหมุนนะคะลูก อืม อืม จ้าเอ๋ จ้าเอ๋อยู่ใต้ทะเลเหรอคะ Jellyfish วงจรชีวิต ของแมงกะพรุน ไปค่ะ ไป
หมดแล้ว
วิ ใหญ่จังอันเนี้ย ไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อตรงอื่นนะคะ